อือหือ หน้าสดมากเลยเจ้าค่ะ วันนี้นะคะ ตอนเช้า เอ้ย ไม่ได้ตอนเช้าสิ ตอนนี้ก็เที่ยงนะคะ เที่ยงครึ่งนะคะ ก็เพิ่งไปออกเดินออกกำลังกายมานะคะ อุ้ยหน้าสดจริงๆ หน้าสดแบบสดมากอะ <laughs> คิ้วไม่มี <laughs> ตลก ก็เพิ่งไปออกกำลังกายแล้วก็มานั่งพักนะคะ เพิ่งถึงบ้าน ก็เดี๋ยวจะให้ดู มันมีเห็ดอยู่ใต้ต้นแอปเปิลอะไหนนะ เออ เดี๋ยวเอาให้ดูนะ มันคือเห็ดหยังวะ บางทีมันก็ดูน่ากลัวนะอีเห็ดเนี่ย มันเยอะเกินไปอะทุกคน จักเห็ดเปื่อจักเห็ดกินได้นะคะ หลายโพด หลายจนย้านนะคะ <laughs> โคตรน่ากลัว ดูดิ อี บางทีก็แบบมันเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เห็ดหรือว่าอะไรวะเนี่ย โอ้ย วันนี้ตอนเช้า เอ้ย ไม่ใช่ตอนเช้า ตอนเที่ยงนะคะ เที่ยงแล้ว แต่ว่าเราก็จะ เมื่อคืนเราก็แช่น้ำแล้วนะคะ แต่วันนี้เราก็จะแช่น้ำอีก ตอนนี้ก็กำลังดังไฟเลยนะคะ แช่น้ำอีกนะคะวันนี้ <laughs> เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเศร้านะ เออ ก็นั่นแหละ ไปดูหมาดีกว่า น้องหมา น้องหมาต๊อปปี้ ต๊อปปี้ น้องมาใหม่นะคะ น้องยังไม่ชินกับคนนะคะ ต๊อปปี้ ต๊อปปี้ นี่ก็คือพันธุ์เดียวกันกับกระปูนะคะ นั่นก็จะเป็นฮิลมา น้องฮิลมานะคะ หนวกหูมากเลย ต๊อปปี้ เป็นอะไรเนี่ย คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะไปเตรียมตัวแช่น้ำก่อนนะจ๊ะ แล้วก็จะไปกินกาแฟ แล้วก็กินเค้กเมื่อวานแล้วก็จะมีแบบว่า ไอ้ซุปเนื้อนะคะ โอ้ยพลีชีพมากเลยวันนี้ฉันหน้าสดมากเลย หน้าสดเกินไปแล้ว ตลกมากเลยอะ ไปออกกำลังกายมานะทุกคน